สวัสดีครับคลิปนี้อาจารย์บันดีพามาชมวิธีตัดลองทรงสูงนะครับลองทรงสูงแบบไลฟ์เฟดนะครับขอบล่างจะขาวนะครับสมัยก่อนเรียกลองทรงสูงขอบขาวนะครับทุกวันนี้เรียกไลฟ์เฟดนะครับอาจารย์บันดีจะสร้างด้วยหวีใหญ่นะครับเสร็จแล้วก็จะไถาปาตปฏิทเลียนขาวเลยนะครับปฏตทเลียนเบอร์ศูนย์สร้างทรงได้หว,วีใหญ่แล้วก็จะตามที่ปฏตทเลียนเบอร์ศูนย์เลยนะครับ มาชมกันนะครับตามในคลิปได้เลยนะครับทุกวันนี้เรียกไล่เฟดนะครับเป็นวิธีไล่เฟดแบบง่ายๆนะครับสไตล์อาจารย์มันดีนะครับมาชมกันนะครับสร้างทรงได้หวีใหญ่นะครับจมปลายหวีเลยนะครับโยกกับมาหารัาตัวเรานิดนึงนะครับวิธีเดินปัตตาเลียนนะครับอาจารย์มันดีจะใช้แค่มุมซ้ายมุมขวานะครับนิดเดียวนะครับเดินปัตตาเลียนไปหามือที่จับหวีนะครับถ้าขาวมาไหร่ปุ๊บให้ใช้ปลายหวีเก็บ เชื่อมอีกครั้งหนึ่งนะครับต่อจากรอยขาวนะครับจะทําให้นวลกลมกลืนมากขึ้นนะครับก่อนที่จะเก็บ0.5นะครับขอบล่างสูดอาจารนดีจะเก็บที่0.5นะครับวิธีตัดไล่ขาวกับเวลาขึ้น0.5จะเป็นท่าเดียวกันนะครับมุมที่อยู่ด้านบนจะต้องลอยไว้นิดนึงนะครับทุกวันนี้เรียกไล่เฟดนะครับมีขอบขาวนวลกลมกลืนนะครับถ้าผมด้านบน ด้านล่างเราตัดแบบนี้นะครับถ้าผมด้านบนเราตัดเป็นเบอร์สองสามสี่ห้ก็นะครับก็จะเรียกสกินเฟดนะครับเป็นสกินเฟดเป็นบัตคัตนะครับเรียกได้หมดนะครับเพียงแต่เราเปลี่ยนผมด้านบนก็ทรงก็เรียกเปลี่ยนแล้วนะครับชื่อทรงก็เปลี่ยนไปนะครับมาชมกันนะครับจามดีจะขึ้นรอบเดียวจบเลยนะครับขึ้นจากขวาจบซ้ายเลยนะครับ ทำให้เสศษไปทีละข้างเลยนะครับอย่างดีถนัดขวาก็จะขึ้นจากขวาไปจบซ้ายเลยนะครับตัววันนี้เรียกไล่เฟดนะครับมาชมกันนะครับจะเป็นเฟดขาวเฟดดาเฟด0.5เรียกได้หมดนะครับอยู่ที่ว่าทรงเราตัดแบบไหนนะครับภาพรวมๆก็คือลองทรงนะครับเป็นลองทรงสูงนะครับลองทรงสั้นเรียกได้หมดนะครับอยู่ที่ว่าผมด้านบนจะเป็นทรงอะไรนะครับจะเซตเสยเ็ตปัดซ้ายปัดขวานะครับ หรือจะตัดเป็นสกินเฮดนะครับก็จะเรียกเป็นสกินเฟดบัตคัทอะไรได้หมดนะครับผมด้านบนเปลี่ยนการเซตเปลี่ยนความสั้นความยาวชื่อทรงก็เปลี่ยนนะครับแต่ด้านล่างก็เป็นทรงเดียวกันนะครับฐานทรงก็คือเป็นลองทรงนะครับเป็นลองทรงสูงมาชมกันนะครับทุกวันนี้ชื่อทรงก็มีหลากหลายนะครับให้เรียกแต่ละที่แต่ละเขตนะครับ ก็มีชื่อเรียกกันไปนะครับมาชมกันนะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะครับถือว่าเป็นกําลังใจให้จามันดีนะครับมาชมกันนะครับร้านจามันดีอยู่ที่อำเภอปากช่องนะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับปกติจามันดีจะพานักเรียนออกไปฝึกงานอยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลปากช่องนานานะครับ บริการตัดผมฟรีหยุดจุดนั้นนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์เรียนกาจามดีก็จะได้ตัดผมจริงตั้งแต,แต่เรียนวันแรกเลยนะครับมาชมกันนะครับเป็นลองทรงสูงขอบขาวนะครับสมัยก่อนลองทรงสูงรองทรงสั้นนะครับเรียกได้หมดนะครับมาชมกันนะครับทุกวันนี้เรียกไลฟ์เฟสนะครับจาจาดีจะขึ้นทรงด้วยหวีใหญ่นะครับการขึ้นทรงสร้างทรงก็คือการออกแบบ ส่งผมให้ลูกค้าไปในตัวนะครับเวลาเราสร้างวีนะครับเราจะขึ้นสูงขึ้นต่ำขนาดไหนแล้วก็กำหนดสูงให้ลูกค้าได้เลยนะครับชมกันนะครับขอบล่างส่วนจำดีใช้ปัตะเตอรเลียนตัวกันขอบนะครับเพิ่มความขาวขึ้นนะครับก็บงานด้านล่างนะครับอ่าอันนี้คลิปนี้จะมีด้านหลังลูกค้าต้องการด้านหลังจิกให้เป็นตัววีนิดหน่อยนะครับ เราตัดไล่เฟดขาวไปแล้วเราก็จะจิกให้เห็นรอยก็ต้องอยู่ช่วงที่เป็นผมนวลนิดนึงนะครับถึงจะมองเห็นเส้นนะครับมาชมกันนะครับจะมันดีจะเก็บรอบเดียวไปแล้วจบเลยนะครับผมสุดท้ายทรงนี้จะออกคล้ายๆมอฮอกนะครับผมด้านบนเพราะผมด้านหน้าของอในแบบท่านนี้จะ,ะผมด้านหน้าจะเป็นเส้นตรงมากนะครับก็จะเก็บด้านหน้าที่แหลมๆออกนะครับ ก็จะออกคล้ายๆทรงมอฮอกนิดหน่อยนะครับมาชมกันนะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะครับขอให้เพื่อนๆทุกคนเฮงรวยนะครับประสบความสําเร็จในอาชีพหน้าที่การงานนะครับครอบครัวมีแต่ความสุขนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับเฮงรวยกันทุกคนนะครับมาชมกันนะครับเป็นเทคนิคการไลฟ์เฟซ สไตล์จามันดีนะครับขั้นตอนไม่มากนะครับสร้างทรงได้หว,วีใหญ่เสร็จแล้วก็ปัตเตอร์เลียนเปล่าๆไถขาวเลยนะครับเสร็จแล้วพอขาวไปเสร็จตรงไหนที่ยังไม่นวลก็ตามด้วยปลายหวีใหญ่นิดนึงนะครับหลังจากที่เราไถาขาวเสร็จนะครับสุดท้ายก็จะจบที่0.5นะครับ0.5ทําให้งานเราสะดวกง่ายขึ้นเยอะนะครับทุกวันนี้เพียงแต่เราใช้ถูกวิธี เมื่อก่อนสมัยก่อนจำดีก็ใช้วีเล็กนะครับเก็บอย่างเดียวจบเลยนะครับทุกวันนี้มี0.5จุดหาดีก็ใช้วีใหญ่แล้วก็มาผสมกับ0.5นะครับแทนวีเล็กนะครับก็ทําให้งานง่ายสะดวกขึ้นเยอะนะครับเราจะตัดแบบไหนก็ได้นะครับตัดผมถ้าเราถนัดแบบไหนก็ใช้แบบนั้นนะครับจะไล่เบอร์ถ้าเราตัดแบบไหนแล้วออกมาเป็นทรงเดียวกันก็ขอให้ทรงผมออกมาถูกใจลูกค้า เท่านั้นก็โอเคแล้วนะครับไอ้ลูกค้าแฮปปี้นั่นแหละครับคือช่างที่ตัดผมดีแล้วนะครับถนัดแบบไหนก็ใช้แบบนั้นนะครับมาชมกันนะครับขอบล่างสุดจะใช้ปัตะเตเลียนตัวกันขอบนะครับจะเพิ่มความขาวขึ้นนะครับผมด้านบนอนาะจารย์มันดีจะเก็บรอยต่อเชื่อมไปหาด้านบนเลยนะครับประคองหีผมด้านหน้าจะ ัดเป็นผมสั้นนะครับคล้ายหมอฮอกนะครับออกสไตล์หมอฮอกนะครับถ้าเสร็จตัดผมด้านหน้าของลูกค้าในแบบนี้ด้านหน้าจะแหลมออกมากนะครับแล้ผวผากจาะเข้าไปนิดนึงเราเก็บตรงนี้ออกแล้วผมก็จะเข้าทรงนะครับทรงก็จะหล่อเท่ดูดีมีสไตล์แบบนะครับไม่ต้องเสร็จทรงก็เป็นทรงนะครับเก็บรอบศีรษะให้เชื่อมกันนะครับวางบีให้คล้ายตัดหมอฮอกนะครับ ใช้ปเป็นตะเียนเก็บงานไปเลยนะครับรชมกันนะครับคลิปนี้เป็นคลิปเต็มนะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะครับถือว่าเป็นกําลังใจให้อาจารย์มันดีนะครับร้านอาจารย์มันดีอยู่ที่อำเภอปากช่องนะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับ มาชมกันนะครับดูตามในคลิปได้เลยนะครับอาจารย์มดีทําให้ดูช้าช้านะครับอันนี้จะออกสไตล์มอฮอกนะครับผมด้านบนนะครับข้างล่างเป็นไลฟ์เฟดตัดแบบไหนให้ง่ายนะครับมาชมกันนะครับผมด้านหน้าเฉียงไปหาด้านบนนะครับเป็นหน้าต่ําหลังสูงนะครับเป็นคืกึ่งทรงมอฮอกนะครับมาชมกันนะครับผมตรงกลางอาจารย์มดีจะเอาสายขวามาบวกกันนะครับแะตัดเชื่อมไปด้านหลังเลยนะครับ เชื่อมตั้งแต่ด้านหน้า,หาซ้ายขวามาบวกกันแล้วก็ตัดเชื่อมไปหาด้านหลังก็จะเข้ารูปเข้าทรงนะครับมาชมกันนะครับทรงนี้ก็หล่อเท่ดูดีมีสไตล์นะครับไม่ต้องเซตก็เป็นทรงนะครับลูกค้าชอบผมสั้นนะครับมาชมกันนะครับตัดยังไงให้ง่ายนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับขอบคุณที่ดูจบคลิปนะครับมาชมกันนะครับวิธีตัดที่ขั้นตอนไม่ยุ่งยากมากนะครับตัดดูเหมือนช้านะครับแต่งานไม่ได้ช้านะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ